ระวังโอนคอนโดที่สำนักงานที่ดินไม่ได้ ถูกอายัด เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายค่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง วันนี้นะคะ กุ้งเจอมาเองกับตัวนะคะ ทุกคนซึ่งเคสนี้เป็นเคสของลูกค้ากุ้งเองนะคะ ไม่สามารถโอนคอนโดที่ที่ดินได้ เพราะว่าโฉนดถูกอายัดอยู่ เนื่องจากมีภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค้างไว้อยู่ยังไม่ได้ไปชำระนะคะ เวลาที่เจอปัญหานี้เข้าไปนะคะ ไม่ต้องตกใจเรานะคะสามารถมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายจ่ายค่าภาษีนะคะ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแทนเจ้าของห้องได้เลยนะคะ ซึ่งเอกสารก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะคะ ใช้แค่นะคะสำเนานะคะ ทะเบียนบ้านแล้วก็สำเนาโฉนดหน้าหลังนะคะ ไปจ่ายในหน่วยงานของเทศบาลนะคะ ในเขตที่ทรัพย์ของเราอยู่เดี๋ยวกุ้งจะไปจ่ายให้กับลูกค้ากันนะคะ
ของลูกค้ากุ้งนะคะ เป็นคอนโดอยู่โซนกะทูค่ะ ก็มาจ่ายได้เลยที่เทศบาลกะทูนะคะ เจ้าหน้าที่เขาบริการดีมากๆนะคะ เราสามารถสแกนไลน์ต่างๆ คุยกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะชำระค่าใช้จ่ายนะคะ ผ่านช่องทางไลน์ก็ได้ แต่วันนี้นะคะ กุ้งก็เดินทางมาเพื่อที่จะทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูด้วยนะคะ เข้ามาถึงก็จับบัตรคิวนะคะ นั่งรอนะคะ สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกเราเข้าไปนะคะ สามารถสแกนจ่ายนะคะ ทุกคนได้เลย
เมื่อวานนะคะ กุ้งได้มาจ่ายค่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะชำระค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้ลูกค้าครบถ้วนแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งได้ใบมาวันนี้นะคะ เพราะว่าต้องรอเจ้าหน้าที่เซ็นนะคะ ทุกคนบางครั้งก็ได้เลย บางครั้งก็อาจจะต้องรอนะคะ ประมาณนี้เนาะรอไม่นานค่ะ หน้าตาเอกสารจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่จะเป็นหน้าตาใบเสร็จนะคะ ว่าเรามีการชำระค่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหมดแล้วนะคะ และสำหรับห้องนะคะคอนโดที่ถูกอายัดนะคะเขาก็มีใบนี้มาให้ด้วยเป็นใบถอนอายัดนั่นเองนะคะ เราจะต้องนำใบนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ที่สำนักงานที่ดินนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถโอนคอนโดได้นะคะ ทุกคนใครที่กำลังจะโอนคอนโดนะคะ ก่อนโอนนะคะ เช็คสักนิดนึงนะคะ ว่าห้องมีการจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือยังนะคะ เวลาที่ไปหน้างานจะได้แบบไม่เจอแจ็คพอตว่าห้องอายัดอยู่จะต้องเสียเวลานั่นเองค่ะ ถ้าเช็คก่อนรู้ก่อนก็จะได้ดำเนินการชำระให้เรียบร้อย แล้วก็ถือเอกสารไปโอนที่ที่ดินได้เลยค่ะทุกคน